คุณเคยรู้ไหมครับ ซื้อรถ Supercar หนึ่งคัน 4 ปีเงินคุณหายกี่บาท ผมมั่นใจไม่เคยมีใครออกมาพูดมาก่อน การที่คุณจะซื้อรถ Supercar หนึ่งคันนะครับ ปัจจัยที่คุณต้องรู้นะครับ เรื่องแรกเลยคือว่าถ้าคุณซื้อเสร็จแล้วอ่ะคุณจะเสียกี่บาทต่อรถหนึ่งคัน วันนี้ครับผมมี1โมเดลนะครับที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังครับ ต้องบอกว่ารถ Supercar ที่จริงๆเนี่ยมีหลายแบรนด์มากเลยนะครับ ตั้งแต่ Ferrari Lamborghini McLaren Aston Martin นะครับ รวมถึง Porsche เงินคุณจะหายเนี่ยก็มาจากค่าความแข็งหรือค่าความนิยมของแบรนด์นั้นๆ ผมยกตัวอย่างสักหนึ่งแบรนด์แล้วกันนะครับ ต้องขออนุญาต Renault นะครับ อย่าง Lamborghini Huracan นะครับ วันนี้ผมตี scenario สักคันหนึ่งประมาณสัก 27 ล้าน ต้องบอก 27 ล้านเนี่ยก็จะมีการ add option ต่างๆเนี่ยโตขึ้นมาประมาณหนึ่งละ ต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวรถราคาเริ่มต้น ถามว่า add option เนี่ยต่างกันยังไงครับ ก็จะเป็นความชอบ specific นะครับว่าล้อคุณเป็นแบบไหน เบรกคุณเป็นแบบไหน เบาะพวงมาลัย option มีคาร์บอนไหม ซึ่งบอกว่าตัวราคา 27 ล้านเนี่ยเป็น option ที่สมเหตุสมผลกับการซื้อรถ Supercar หนึ่งคันครับ ผมต้องบอกว่าค่าเฉลี่ยนะครับของคนที่ใช้ Supercar วันนี้เรามาตั้งต้นที่นะครับส่วนมากจะกู้เนี่ยอยู่กันประมาณ 5 ปี ผมบอกว่ารถคันหนึ่งสมมุติว่า 27 ล้านนะครับ คุณต้องดาวน์ขั้นต่ำสุดๆเลยเนี่ยต่ำสุดๆเลยนะครับ ประมาณ 20% 20% ก็ใช้เงินอยู่ประมาณโดยประมาณเนี่ยประมาณ 5 ล้าน เพราะฉะนั้นยอดที่คุณจะต้องกู้เนี่ยอยู่ประมาณ 22 ล้าน ฟังผมดีๆนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องคำนึงก่อนการซื้อรถ Supercar คืออะไรครับ คือถ้าคุณจะกู้เนี่ยในยอดกู้ที่ 22 ล้านนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยผมตีที่ 3% 3% ต่อปีเนี่ยถ้าเราคูณ 5 ปีเนี่ยจะเป็นยอดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยดอกเบี้ยรวมนะครับที่ 15% คุณจะจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยของ 15% ของ 5 ปีนะครับ ก้อนแรกเลยเนี่ยคือ3,300,000 บาท แค่คุณเซ็นสัญญากู้ครับ เห็นไหมครับ เงินก้อนแรกของคุณที่จะหายไป แล้วอาจต้องบอกว่าถ้าคุณมีการปิดยอดกู้ก่อนล่วงหน้านะครับเขาจะลดดอกเบี้ยให้คุณครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็จะมีเกณฑ์อยู่ของแต่ละบริษัท leasing จะไม่เหมือนกันนะครับ ข้อ 2 ครับ คุณจะต้อง maintenance เนี่ย service เนี่ยปีหนึ่งผมตีสัก 500,000 นะครับ มียาง มีน้ำมันเครื่อง มี up version up ซอฟต์แวร์ต่างๆ ว่ากันไปเพื่อ maintenance อื่นๆ บูทเบิร์ดช่วงล่าง 2 ล้านเอาอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ รถคันหนึ่งเนี่ยจากที่คุณเคยซื้อคันหนึ่งเนี่ยราคา 27 ล้าน ถ้าคุณกู้ leasing ด้วยเนี่ยคุณจะโดนอีก3 ล้าน 3 คุณ service แน่ๆ คุณต้องจ่ายอีกประมาณ 2 ล้านบาท เพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่ใช่ 27 ล้านครับ รถคันนี้นะครับราคายอดรวมเนี่ยอยู่ประมาณ 32 ล้าน3แสนโดยประมาณ ขึ้นอยู่กับต้องบอก scenario ที่เราดาว 20%กู้ที่ 22 ล้านนะครับ และจัดที่ 5 ปี คุณจะต้องจ่ายเงินเนี่ย extra ภายใน 4 ปีเนี่ยเพิ่มอีก5ล้าน2แสนบาท คุณลองคิดดูครับว่ารถคันหนึ่ง โดยค่านิยมที่ขายรถมาเนี่ยในวงการ Supercar เป็น 10 ปีเนี่ยผมว่าประมาณ 4 ปี มันจะมีรถรุ่นใหม่ออก คุณก็จะ trade รุ่นเก่า คุณลองไปดูครับ อย่าง Huracan เนี่ยในตลาดวันนี้ จากวันที่คุณเคยซื้อคันหนึ่งใน 27 ล้าน ผ่านมา 4 ปี ต้องบอกวันนี้นะครับ ราคาตลาดนะเหลือเพียงนะครับ 17 ล้าน จาก 32 ล้าน ต้องบอกว่านี่คือราคาขายด้วยนะ แต่ถ้าสมมติตีเป็นราคาซื้อเข้าอะครับ จะต่ำลงมากว่านี้ ราคาซื้อเข้าผมว่าคนขายรถ 17 ล้าน อาจจะรับซื้ออยู่ประมาณสัก 14ถึง15 ล้าน พอเขาก็ต้องซื้อเสร็จแล้ว มันลุ้นว่าจะขายได้ไหม ลูกค้าซื้อเสร็จแล้วต้อง maintenance service คอยดูแลอีก เพราะฉะนั้นนะครับ ลองคิดดูดีๆครับ ซื้อรถ Supercar หนึ่งคันครับ วันหนึ่งถ้าคุณขายรถคันนี้เป็นรถมือสองให้กับเต็นท์32รับซื้อ 15เท่ากับเงินคุณจะหายไป 17 ล้าน อันนี้ผมว่าหลาย ๆ คนไม่รู้ แต่ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมันก็แลกมากับ ซื้อเพราะสนอง need ซื้อเพราะเติมเต็มความฝัน ซื้อเพราะอยากสัมผัสว่าที่สุดของรถเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับไม่มีคำว่าถูกหรือว่าคำว่าผิด แต่วันนี้ครับผมมาแชร์ให้ฟังว่าการซื้อรถ Supercar หนึ่งคัน 4 ปี เงินคุณน่าจะหายไปประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณซื้อรถมือสองคุณอาจจะเสียหายน้อยกว่านี้เพราะเป็น second hand แต่คุณอาจจะจ่ายดอกเบี้ยที่สูงขึ้นและก็มี VAT ด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมาสรุปให้ฟังนะครับว่าการซื้อรถยนต์ Supercar รถใหม่หนึ่งคัน 4 ปีคุณจะเงินหายไปโดนประมาณเท่าไหร่ แต่วันนี้ครับสำหรับคนที่อยากขับรถ Supercar นะครับ คุณจะไม่ต้องเสียหายเงินถึง 17 ล้าน ภายใน 4 ปีอย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้ The Crown ครับ เรามีแคมเปญพิเศษ ขอย้ำว่าพิเศษนะครับสำหรับช่วงต้อนรับหน้าหนาวนี้สำหรับคนที่อยากขับ Supercar ครับ ต้องบอกว่าราคาที่จับต้องได้นะครับ เรามีอย่างเบลเล่นะครับ Continental GT ออกใหม่คันหนึ่งประมาณ 25 ล้าน Lamborghini Huracan ออกใหม่คันหนึ่ง 20 กว่าล้าน อย่างที่บอกเมื่อกี้เลย เราให้เช่าครับ วันหนึ่งครับ ราคา 150,000 บาท คุณสามารถขับและเป็นเจ้าของรถคันนั้น ครอบครองได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับ ติดต่อกับ The Crown ครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้น แต่วันนี้ครับ แคมเปญต้อนรับหน้าหนาวถึงสิ้นปีนี้นะครับ ใครที่อยากขับ booking มาเลยตั้งแต่ช่วงนี้ถึง 31 ธันวานะครับ รับ booking วันสุดท้าย เราจัดแคมเปญราคาพิเศษให้ครับ เหลือเพียง 90,000 บาทเท่านั้นกับการขับรถ Supercar นะครับ ต้องบอกว่าใครกำลังมองหา Great of Experience ความประทับใจในชีวิต สักครั้งที่ได้ครอบครอง แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ต้องบอกว่าเรามีรถหลายค่ายครับ ติดต่อกับ The Crown ครับ คุณจะได้ Great of Memory อย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน เช่าเสร็จแล้วเงินคุณไม่หาย ขับอย่างเดียวไม่มี lose นะครับ ต้องบอกว่าเติมสุขให้กับครอบครัวครับกับ The Crown ครับ